อันนี้ก็ติดม่านม้วน ม่านม้วนนะครับ การติดก็ติดเสร็จแล้ว เวลาการดึงเก็บไอ้นี่เป็นเขาเรียกว่าม่านม่านม่านม้วน ชีทู เวลาก็สามารถ ดูสาวๆฝั่งตรงข้ามได้เลย เวลาดึงเก็บเราก็ดึงเก็บ มันก็จะสามารถ คนข้างนอกมองเข้ามาไม่เห็น แต่เราสามารถมองออกไปข้างเห็น คนข้างนอกได้ นะครับ นี่ก็ดึงเก็บไป อันนี้เขาเรียกม่าน ชี ทู เวลาปิด แล้วก็ดึงลง ก็ ดูสาวๆ ตึกตรงข้ามก็ได้ ถ้าใช้เป็นรีโมทแจ่มเลยครับ สวย อันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ